แบบที่หนึ่งเลยผ่านมามือเดียวคันนี้ สามสิบแปดชั้นต่อ MG HS ลูกค้า หนึ่งจุดห้า X คันนี้ซันรูฟสีแดงไปเลย ปี ยี่สิบ จดปี ยี่สิบ เครื่องคันนี้พันห้าร้อยได้เกียวโต ไม่ใช่กันมา หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันกิโลนะลูกค้าจะสอบมาเช็คกันได้ซันรูฟมีพร้อมตรวจสอบเรื่องค่าเช็คต้นมีค่าใช้จ่ายมีตามรายการแจ้ง ตามรายการแจ้งมาราคาเปิด MG HS คันนี้ สองแสนหกหมื่นบาท
เปิดเลย
เปิดเลยมาเลยลูกค้ารับไปอีกสักหนึ่งคัน
ตัว X เลยนะคะลูกค้า
เครื่องยนต์ห้องโดยสารได้สีดาวอยู่นะ
ใช่แล้วเบาะทรงสปอร์ตภายในสีดำแดง
ภายในดำแดงลูกค้าตัวรถก็สีแดงคันนี้ไปเลย
ถูกใจต้องรีบกดเลยค่ะ
ลูกค้ากดเลย X Sunroof มีให้
เขาว่ากันว่ารถสีแดงนำโชคนะลูกค้า
นำโชคนำโชคลูกค้ารับไปเลยอีกสักคันที่ร้านมาชมก่อนไหมคะ
สองแสนหกหมื่นบาทค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ตอนนี้ สามศูนย์สองสี่สอง รับโชคไปก่อนแล้วค่ะลูกค้าได้มากกว่านี้ไหมคะลูกค้าสตาร์บิดตามราคามาได้ค่ะสองศูนย์ราคาไปต่อไหมคะเอาอะไรคำแรกสองท่านบิดกับราคามาได้หากข้อสามแล้วพลาดนะ ข้อสามแล้วพลาดไม่ตลอด สองพัน คู่แข่งตามมาติดๆค่ะสองสองราคาไปต่อสู้ต่อบิดกลับไหมคะลูกค้าสองแสนหมื่นสองพันไม่สู้นับเลยค่ะสองแสนหมื่นสองพันสองแสนหมื่นสองพันนับหนึ่งสองแสนหมื่นสองพันนับสองสองแสนหกหมื่นสองพันบาทสู้ต่อบิดเลยยกเลยนะ
นับหนึ่ง นับสอง
ตอนนี้พี่หมายเลขค่ะสามศูนย์สองสามหกสองแสนหกหมื่นสี่พันไปต่อสู้กลับค่ะสองแสนหกหมื่นสี่พันราคาตอนนี้สองแสนหกหมื่นสี่พันนับหนึ่งสองแสนหกหมื่นสี่พันนับสองสองแสนหกหมื่นสี่พันหกพันสู้ต่อตามมาราคาไปได้หรือสองเจ็ดมาไหมสองเจ็ดมาไหมอีกสักสองไม้บิดกับราคาให้หน่อยได้ไหมคะสองหกราคาไปต่ออีกสมัยอย่างไรค่ะสองหกหกราคาตอนนี้สองแสนหกหมื่นหกพันนับหนึ่งสองแสนหกหมื่นนับสองสองแสนหกหมื่นหกพันบาทที่ออนไลน์เป็นราคาตอนนี้หมายเลขสามศูนย์สองสามหกราคาตอนนี้สองแสนหกหมื่นแปดพันราคาไปต่อซื้อได้ลูกค้าเจ็ดศูนย์ไหมสรุปมีพร้อมออนไลน์ไปต่อค่ะหกแสนเจ็ดหมื่นบาทแสนเจ็ดหมื่นนับหนึ่งสองแสนเจ็ดหมื่นนับสองสองแสนเจ็ดหมื่นบาทราคาออนไลน์หมายเลขสามศูนย์สองสามหกได้มากกว่านี้สู้ราคาที่เลยสองแสนเจ็ดหมื่นบาทสองพันก็ยังไปต่อสองแสนเจ็ดหมื่นสองพันลูกค้าสู้ต่อสู้กลับได้เลยนะสองแสนเจ็ดหมื่นสองพันแสนเจ็ดหมื่นสองพันนับหนึ่งสี่พันตามมาราคาซื้อได้ค่ะลูกค้าหรือสองแปดจะมาไหมล่ะสองแปดจะถึงไหมราคาไปต่อได้ค่ะลูกค้าสองแสนเจ็ดหมื่นสี่พันราคาตอนนี้สองแสนเจ็ดหมื่นสี่พันนับหนึ่งสองแสนเจ็ดหมื่นสี่พันนับสองสองแสนเจ็ดหมื่นสี่พันบาทนะลูกค้าออนไลน์สามศูนย์สองสามหกมากกว่านี้สู้ราคาที่เลยสองแสนเจ็ดหมื่นหกพันไปต่อยังตามได้ยังซื้อได้ยังทันค่ะสองเจ็ดหกราคาไปต่อสองแสนเจ็ดหมื่นหกพันราคาตอนนี้สองแสนเจ็ดหมื่นหกพันนับหนึ่งสองแสนเจ็ดหมื่นหกพันนับสองสองแสนเจ็ดหมื่นหกพันบาทที่ออนไลน์ที่หมายเลขสามศูนย์สองสี่สองราคาตอนนี้ที่สองแสนเจ็ดหมื่นหกพันบาทออนไลน์
หนึ่ง นับสอง มาแล้วค่ะ นับหนึ่ง นับสอง นับสอง นับหนึ่ง นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง
นับ สามขายค่ะ
ตกลงขายที่ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาทลูกค้าออนไลน์ป้ายหมายเลข สามศูนย์สองสี่สอง สามศูนย์สองสี่สอง ชนะการประมูลไปด้วยราคา สองแสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาทยินดีด้วยค่ะต่อมาลำ